สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้เขยเจียงใหม่ครับ ปามาแอ่วอำเภอเจียงดาวครับ ที่ตำบลเมืองงายครับ อำเภอเจียงดาว จังหวัดเจียงใหม่ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาแอ่วเจียงดาว แล้วก็มาแอ่วบ้านญาติครับ นี่ครับ เปิ้นแป๋งบ้านสวนครับ บรรยากาศนี่คือแบบจัดเหมาะครับ บรรยากาศดีมากครับ โอ้ บรรยากาศนี่เหมาะขนาดครับ เป๋นบ้านสวนครับ เป๋นทรงแบบโมเดิร์นครับ ตี้เขาก่ำลังฮิตกั๋นครับ เดี๋ยวนี้ครับ นี่ครับ เป๋นบ้านขนาดตี้มีขนาดก่ำลังดีครับ บ้านสวนครับ เป๋นบ้านพักตากอากาศครับ ทรงโมเดิร์น ทรงยกสูงขึ้นมาอยู่ครับ ความกว้างก็น่าจะอยู่ตี้ประมาณ หน้ากว้างประมาณตี้ 5 เมตรได้ครับ ส่วนตั๋วระเบียงนี่น่าจะประมาณตี้ 2 ถึง 3 เมตรครับ นี่ครับ แล้วบรรยากาศรอบนอกก็เป๋นสวนลำไยครับ โอ้ บรรยากาศดีขนาดครับ นี่ครับ บ้านสวนครับ <laughs> นี่ครับ แล้วมีดอยตังหลังด้วยครับ โอ้ บรรยากาศจะดีครับ จัดเหมาะเลยอะครับ พื้นตี้ก็กว้างขนาดครับเนี่ยครับ เป๋นสวนลำไยครับ บ้านสวนครับ นี่ มีศาลาเปิ้นก่ำลังแป๋งบ้านครับ โอ้ เป๋นตี้คอยเจ้าของบ้านขนาดครับ มีบ้านสวน มีสวนลำไยครับ นี่ ช่วงนี้ปลายๆ เดือนกุมภาแล้วอากาศก็ยังดีอยู่ครับ ยังหนาวอยู่ครับ ได้มีโอกาสมาแอ่วเจียงดาวครับ ก็เลยได้ลวดมาแอ่วบ้านญาติเลยครับ นี่ครับ สวนลำไยครับผม พื้นตี้ก็กว้างขนาดครับ นี่ครับ มันเป๋นพื้นตี้บนดอยครับ แล้วมันก็จะเล็งลงไปอะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ ตังหลังนี่ก็เป๋นดอยครับ บ่แน่ใจ๋ว่าดอยหยังครับเนี่ย โอ้ บรรยากาศนี่เข้าท่าเลยครับ เหมาะขนาดครับ สวนลำไยครับ ต๋อนนี้ยังบ่หน่วยเตื้อครับ <laughs> ก่ำลังกุมภาอยู่ แหมหลายเดือนอยู่ครับ นี่ พื้นตี้กว้างขนาดครับ น่าจะประมาณน่าจะ 3 ไฮ่ได้อยู่ครับ นี่ มีผักหวานด้วยครับ โอ้โห อันนี้ของดีเลยครับเนี่ย มีผักหวานด้วย โอ้โห เปิ้นปลูกไว้ครับ เป๋นแถวเลยครับเนี่ยครับ ผักหวานครับ โอ้ บรรยากาศมีดอยล้อมรอบครับ ดอยแวดเลยครับ แหม เป๋นความฝันของใครหลายๆ คนครับ ก๋านได้มีบ้านสวนครับ บรรยากาศดีมากครับ เอ๊ะ แล้วครอบครัวผมเขาไปไหนกั๋นหมดนะ <laughs> ผมก็เมามาถ่ายคลิปนะ อดบ่ได้ครับ เออ อันบ้านสวนเปิ้นนี่บรรยากาศจะดีครับ โอ้ กว้างขนาดครับตี้ครับ นี่ บรรยากาศบ้านสวนครับ อำเภอเจียงดาวครับ อำเภอเจียงดาวนี่ก็จะอยู่ห่างจากอำเภอเมืองเจียงใหม่ไก๋อยู่ครับ หลายกิโลอยู่ครับ น่าจะประมาณเกือบ 100 กิโลครับ เจียงดาวก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับ วัดถ้ำหลวงเจียงดาว ดอยหลวงเจียงดาวครับ ห้วยน้ำดัง เมืองคอง มีตี้แอ่วหลายตี้ครับ อำเภอเจียงดาว แล้วก็จังหวัดเจียงใหม่ครับ บ่ว่าจะเป๋นอำเภอไหนครับ ก็จะมีตี้แอ่วมากมายครับ เป๋นตี้ถูกอกถูกใจ๋ เปิงอกเปิงใจ๋ของคนในเจียงใหม่เอง แล้วก็คนต่างจังหวัดด้วยครับ อย่างเช่นผมเป็นต้น <laughs> นี่ครับ นี่ บ้านสวนครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ มาผ่อตังหลังนี่ครับ ผ่อตังหลังนี่สีกว้างขนาดครับ บ้านนี่ครับ อ๋อ เป๋นบ้านสวนครับ ถ้าขนาดนี้บ่ใจ้ตูบแล้วครับ เป๋นบ้านสวนดีๆ ครับเนี่ยครับ กว้างครับ โอ้ น่าอิจฉาเจ้าของบ้านขนาดครับเนี่ย ได้มาใจ๊ชีวิตอยู่บ้านสวนครับ ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยครับ นี่ครับ เป๋นดอยล้อมรอบครับ <laughs> โอ้โห ก็โอเคครับ ปอหื้อดูเป๋นแบบอย่างใดดี <laughs> เป๋นแนวทางครับ สำหรับคนตี้อยากมีบ้านสวนครับ นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ